สวัสดีค่ะ พบกับครัวงูสิงอีกแล้วนะจ๊ะ และวันนี้เราก็มีกิจกรรมมาทำกันอีกแล้วค่ะไอกิจกรรมวันนี้ของเราก็คือเพ้นสีรั้วนะคะ หลังบ้านค่ะ เราก็จะได้มีสวนหลังบ้านสวยๆเอาไว้มานั่งจิบกาแฟแบบชิลๆอะไรอย่างนี้ค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ ขออนุญาตไปเปลี่ยนชุดก่อนนะคะ เดี๋ยวจะเลอะเทอะเปื้อะเปื้อนแล้ววันนี้นะคะแม่บ้านงูสิงของเรารับบทเป็นนายหัวใหญ่นายช่างใหญ่ประจำบ้านนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ และความผิดพลาดอย่างหนึ่งของอีฉันนะคะ นี่ค่ะคุณขาฉันรู้ค่ะว่าฉันจะทาสีแต่ฉันดันไปติดตั้งนะคะ ไฟรั้วหลังบ้านซะก่อนนะคะ ดังนั้นทำยังไงคะ ฉันต้องรื้อมันออกนะคะรื้อมันออกก่อน จากนั้นฉันถึงจะเพ้นสีได้นะคะ โอ้ยทำงานซ้ำซ้อนนะคะ ในหัวคนนี้ตายแล้วไปค่ะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ
เออนะก็ถอดเข้าถอดออกนะจ๊ะ แล้วก็มาทำความสะอาดกำแพงกับปัดฟงปัดฝุ่นนะจ๊ะ แล้วก็มาล้างกำแพงนะคะ ให้ไม้มันสะอาดสีมันจะได้ติดทน จากนั้นก็มาเพ้นเพ้นเพ้นต่อนะคะ กลมๆเงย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 กลมกลมโอ้ยปวดเนื้อปวดตัวปวดองค์ปวดเอวปวดไปหมดจ้า งานนี้อีฉันร่างของอีฉันใช้ให้คุ้มค่ะ ชีวิตเดียวใช้มันให้คุ้ม อืม แล้วถ้าหากยาแก้ปวดเคาน์เตอร์พงเคาน์เตอร์เพนจะเข้าอีฉันก็ยินดีนะจ๊ะ เชิญจ้ะ
โอ้ยเหนื่อยค่ะร้อนค่ะ พักเบรกสักแป๊บหนึ่งนะคะ กับชามะนาวเย็นๆอุ้ยชุ่มฉ่ำแอบปวดเอวอยู่นะคะ ก้มๆเงยๆโอ้ยสุดยอดค่ะงานบ้านงานสวน เดี๋ยวค่อยไปลุยต่อนะคะมาจิบชามะนาวเย็นๆกันค่ะ ขอตัวไปจิบชาก่อนค่ะ หมดเวลาพักแล้วนะคะ ไปลุยงานของเรากันต่อค่ะ ไปจ้า เสร็จไปแล้วนะคะ ครึ่งหนึ่งค่ะ ยังเหลืออีกครึ่งหนึ่งนะคะ อยู่ฝั่งนี้นะคะตะวันยังไม่ตกดินไปเริ่มกันต่อเลยจ้า
ก็ทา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 ไปทามาก็หวังว่าปีนี้นะจ๊ะ เพื่อนบ้านคงจะไม่ลือและเปลี่ยนกำแพงส่วนนี้ออกนะจ๊ะเห็นใจฉันหน่อยนะ ฉันอุตส่าห์ไปแบกถังสีมาจากร้านวัสดุก่อสร้างแถวบ้านกลมๆเงยเงยอยู่ตั้งครึ่งค่อนกว่าวันโอ้ยฉันตั้งใจมากเลยโถอย่าเพิ่งเปลี่ยนนะ ค่อยไปเปลี่ยนปีนู้นปีหน้าปีนั้นปีนี้นู่น ปีนี้ยังไม่ต้องเปลี่ยนหรอกฉันเพิ่งทาสีใหม่ให้ฉันได้เชยชมมันหน่อยเถอะแต่จะว่าไปฉันก็อยากให้เธอเรียกอีมิกกี้เมาบ้านเธอนะไปปรับทัศนคติหน่อยนะนางเริ่มมาลุกลานสวนบ้านฉันมากินผักบ้านฉันเนี่ยฉันก็น้อยใจเหมือนกันนะ
เสร็จแล้วนะคะในส่วนของการทาสีรั้วบ้านในวันนี้นะคะ ยังเหลืองานอีกนิดนึงค่ะ เราต้องหยุดซะก่อนนะคะ เพราะว่าสีทารั้วของเราหมดนะคะ เราค่อยมาเก็บรายละเอียดกันเล็กๆน้อยๆในวันหลังนะคะ เพราะว่าเรายังเหลืองานที่จะต้องมาทาสีเสาคอนกรีตนะคะ ให้เป็นสีขาวค่ะ มันจะได้มีการตัดกันเป็น mood and tone นะคะ งานในวันนี้เล่นซะเอาหน้าเป็นเมือกเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ แต่เดี๋ยวเราจะพาไปชมนะคะ ว่าหลังจากที่ทาสีเสร็จแล้วนะคะ มีความเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหนดูดีขึ้นหรือเปล่านะคะ ไปดูกันเลยจ้ะนี่ค่ะทุกคนและนี่ก็คือผลงานของอีชั้นในวันนี้นะคะ ก็ค่อนข้างเป็นที่พอใจในระดับหนึ่งนะไอเราก็ไม่ใช่ช่างมืออาชีพเนาะทำได้เท่านี้เราก็ภูมิใจแล้วจ้ะแต่น่าเสียดายนะคะที่สีของเราในวันนี้หมดซะก่อนนะคะพื้นที่ตรงนี้นะคะหลังต้นไม้เลยยังไม่ได้เพ้นนะคะเอาไว้มาเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆกันในวันหลังนะคะเพราะว่าเรายังเหลืองานที่จะต้องทาสีคอนกรีตให้เป็นสีขาวนะคะจะได้มีการตัดกันระหว่างสีเข้มและสีอ่อนนะคะดูเป็น mood and tone นะคะแต่ไม่ใช่อะไรหรอกค่ะจะให้ดูความโป๊ะของดิฉันนะคะด้วยความที่เออกระเทยเนาะก็ไม่ได้เป็นนายช่างในหัวแบบว่ามืออาชีพเนาะก็มีเลอะเทอะเปื้อนกันบ้างเนาะการเก็บสีด้วยสีขาวนะคะมันก็จะทำให้งานดูเรียบร้อยขึ้นแล้วก็ดูมีมิติขึ้นนะคะเนี่ยค่ะเราก็ต้องมาทำกันทีหลังนะคะแต่งานในวันนี้ก็ต้องหยุดเท่านี้ก่อนแต่หลังจากงานที่เราเก็บทาสีรั้วบ้านเสร็จแล้วนะคะก็มีงานช้างให้อีฉันทำอีกแล้วค่ะไม่ต้องไปสุรินทร์ค่ะอยู่อิงแลนด์ก็มีงานให้ทำค่ะนี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะเห็นไหมคะต้นไม้ที่ล้ำออกมาในรั้วบ้านนะคะอีฉันถามคุณสามีแล้วค่ะว่าสามารถตัดได้ไหมอีคุณสามีก็บอกว่าตัดได้ค่ะถ้ามันล้ำเข้ามาในรั้วบ้านเราเราสามารถตัดได้เลยจ้ะไม่ต้องไปขออนุญาตใครนะคะเราสามารถตัดได้เองเลยเนี่ยค่ะงานต่อไปของอีฉันก็คือการปีนขึ้นไปตัดกิ่งต้นไม้นะคะดูสิคะมันล้ำเข้ามาเยอะมากเลยแล้วนี่คืองานต่อไปของอีฉันนะคะเอาให้เสร็จจากสีรั้วบ้านก่อนนะคะแม่บ้านงูสิงของดิฉันนอกจากงานสวนเล็กๆน้อยๆของฉันแล้วเออนี่แหละพื้นที่ของฉันฉันก็ต้องจัดการดูแลต่อไปนะจ๊ะเอาไว้มาต่อกันในวันหลังนะคะเดี๋ยวมาต่อให้ดูในคลิปนี้แหละแต่ว่ามันอาจจะเป็นวันหลังไม่ใช่วันนี้นะคะวันนี้ต้องหยุดก่อนเหนื่อยแล้วปวดเอวค่ะก้มๆเงยๆหน้าเป็นเมือกเชียววันนี้น่ะโอ๊ยไปก่อนนะคะเดี๋ยวไปทำกับข้าวกินก่อนเดี๋ยวมาต่อกันวันหลัง มาค่ะเรามาต่องานในช่างในหัวกันดีกว่านะคะไปเพ้นสีคอนกรีตกันต่อกันเลยดีกว่าค่ะไปจ้า
มาทาสีฝั่งนี้ก็จะเล่าเรื่องเพื่อนบ้านฝั่งนี้ให้ฟังนะคะ เห็นรั้วที่เปิดอยู่ไหมคะนั่นเลยค่ะเพื่อนบ้านก็สามารถมาชะเง้อชะแงะมองอีฉันได้นะคะ ในขณะที่ฉันก้มๆเงยเงยทาสีอยู่นั้นนะคะ เด็กน้อยข้างบ้านก็อยากจะรู้จักกับอีฉันแต่นางก็ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงนางก็เริ่มต้นด้วยการโยนก้อนอิฐข้ามมาฝั่งที่อีฉันกำลังทาสีอยู่เลยค่ะอีฉันก็ตกกระจายนะคะ งานนี้แอนตาซินไม่จ่ายนะคะ ถ้าโดนหัวคือเจ็บจ้ะ
เสร็จแล้วนะคะกับงานทาสีรั้วหลังบ้านนะคะก็ตัดด้วยสีขาวนะคะก็ดูใหม่ดูเป็นสวนที่แบบดูดีขึ้นนะคะนี่ค่ะสภาพก็เป็นอย่างที่เห็นนี่ค่ะก็ดูดีขึ้นนะคะเดี๋ยวเราจะไปติดตั้งไฟกันตรงนี้นะคะไฟในสวนนะคะไปกันเลยจ้ะ
ว่าด้วยเด็กน้อยข้างบ้านโยนก้อนอิฐมาหาอีฉันแล้วก่อนหน้านั้นก็มีทั้งของเล่นมีทั้งขยะซองขนมโยนมาฉันไม่เคยคืนจ้ะฉันโยนออกหลังบ้านมาเลยจ้ะ
เสร็จแล้วนะจ๊ะกับการ Make Over สวนหลังบ้านของฉันนะคะกับการทาสีกำแพงใหม่ด้วยสีน้ำตาลตัดขาวนะคะดูมี mood and tone อุ้ยใสไลกว่าเดิมประดุจดังว่าได้สวนบ้านใหม่นะจ๊ะกระเทยไทยอย่างเราไม่แพ้ชาติใดในโลกนะคะครบเครื่องหมดค่ะไม่ว่าจะงานบ้านงานเรือนงานช่างงานสวนงานประดิษฐ์ประดอยงานช่างไฟอุ้ยฉันเป็นเกือบทุกอย่างค่ะได้ฉันคนเดียวเป็นสะใภ้คือคุ้มค่ะอีกหน่อยนี่ค่ะจะปีนขึ้นกำแพงนี่ค่ะไปทาสีบ้านเองแล้วค่ะไม่ต้องจ้างช่างสีให้เปลืองเงินนะจ๊ะ